ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมนะก็ไม่มีอะไรครับเนื่องจากระบบล่มพี่น้อง Google มีปัญหาก็ไม่สามารถลงคลิปให้ดูได้นะครับผม คลิปยาวๆนี่ลงไม่ได้เลยนะครับก็มาวันสองวันแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าผมเอาเก็บตกนะครับเก็บตกของ บัตร สี่ร้อย นะครับที่บ้านเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับบุรีรัมย์มาให้ดูก่อนพี่น้องคลิปมันๆฉบับยาวๆเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับผม มาพี่น้องคลิปนี้สั้นๆครับเก็บตก เก็บตกท้ายสุดครับที่เขาอังคารพี่น้อง บ้านเจริญสุขตำบลเจริญสุขนะครับผม เฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์พี่น้องก็ดูครับ โอ้โหคนท้ายๆขึ้นมาปลานิลตัวนี้ บูนกิโลจังเลย
จึงเลย
สี่กิโลกว่าละมั้งพี่น้องตัวอ้วนแล้วก็ใหญ่
เอามันมาอ้วนตับเลยพี่จน
อ้วนตาเลยตาโชว์ไหมตา
ตาโชว์ไหม
ผู้เฒ่าเบิดเราโชว์โชว์ตัวใหญ่ให้ผมดูหน่อย
ตาโชว์ โชว์ตัว
โชว์ยังนะ
โชว์ไอ้ปลานิลนะจะเอาปลานิลตัวใหญ่นี่มาโชว์หน่อย
เอาปลานิลตัวใหญ่ตัวเดียว
บาสเอาตัวเดียวมาโชว์เลยโอ้ พี่น้องดูครับ อันนี้ได้คนเดียวนะ <laughs> ที่คนเดียวได้ อันนี้ยี่สกแต่นะ
มีโซก
ยี่สกตัวหนึ่งปลานิลอีกสามตัว โอ้ น้องแล้วตัวนี้ตัวเดียวคิดดูครับปื๊ดตาเอ้ยตาเบะเบะไอแนวแนวนอนอ่ะเหมือน เต้เต้เอาอันนี้ลังหรืออยู่อันนี้ลังหรือ บาดะเบะเบะมุมรมาดนะเบะค้าง เออเบะจะให้เบ้ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่โอ้
อีหลีใหญ่จริงๆ
ย ได้โชว์ผลงานโดยผู้เฒ่าบักดอกครับปลาเขาแต่เราหล่อ <laughs> ปลาด้วยกันปลาด้วยกันเขามาคนเดียวตัวใหญ่เกิน อ่ะพี่น้องกับทีมงานทางปราสาทครับใหญ่จริงๆ โอ้โห ประวัติศาสตร์เลยดูนี้
ทบยุ่มนะ
ใหญ่เกินอ่ะพี่น้องเพิ่งเคยเห็นนี่แหละใหญ่มาก
สมยุง ใหญ่เกิน
รวมเตะอาจจะเตะห้ากิโลนะครับตัวเนี้ยสี่ขึ้นแน่นอนครับ
ปากกาห้ามปรำ
สี่ขึ้นเกือบถึงห้านะอุ้ย นะครับก็จะเป็นผลงานครับ เอ่อชุดหลังๆที่รอคือปลามันมีนะครับแต่ว่ามันไม่หนาเท่าไหร่แต่ว่าไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่พี่น้อง นะครับก็ยังเก็บกันอยู่นี่ครับนั่ง ใช้แหดองบ้างอะไรบ้างก็โอ้ได้มาตัวหนึ่งก็พี่น้องดูครับดูไซส์ปลานิลสิอื้อหือ อ่ะก็พี่น้องเก็บตกมาฝากกันแค่นี้แหละครับกลุ่มท้ายๆอ่าที่เอาปลาใหญ่มาให้ดูครับผม เราติดตามน้องต่อไปได้พี่น้องของสี่กุมารครับมีมีเด็ดมีบ่อหารรออยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ดูครับ เราอีกสักหน่อยนึงพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ